อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเครดิตฟรี เก้าสิบเก้า บิลแรกคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ บี เค เค เก้าเก้าเก้า สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ โซชาทัวร์ลงแฟนบอลเชงยับส่งลินการ์ดแทนโรนัลโดมึงเอาหัวแม่ตีนคิดหรือยังไง หนึ่งในการเปลี่ยนตัวที่แย่ที่สุดในโลกแฟนบอลหลายรายนะครับเชงโอเลกุนนาร์โซชากุนซือปีศาจแดงที่เปลี่ยนเอาเจสซี่ลินการ์ดลงมาแทนคริสเตียโนโรนัลโดหน้าตาเฉยทั้งที่ตอนนั้นทีมกำลังต้องการประตูอยู่ด้วยแฟนบอลหลายรายแสดงความคิดเห็นในเชิงสับสนและตำหนิโอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการที่เขาเปลี่ยนคริสเตียโนโรนัลโดแล้วส่งเจสซี่ลินการ์ดลงไปเล่นแทนระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอฟ นัดที่ปีศาจแดงแพ้กับยังบอยหนึ่งประตูต่อศูนย์ในวันอังคารที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะครับโอ้ยกูกระเงิด โดยในนัดดังกล่าวนะครับโซชาเลือกที่จะส่งเจสซี่ลินการ์ดลงไปแทนโรนัลโดในช่วงนาทีที่เจ็ดสิบสองทั้งที่ตอนนั้นเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนสุดท้ายทีมเยือนจะเสียประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากความผิดพลาดของเจสซี่ลินการ์ดจนทำให้พวกเขาต้องกลับบ้านแบบมือเปล่าตั้งแต่นัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้โดยสำหรับความคิดเห็นแฟนบอลนั้นมีอย่างเช่นนี่จะถูกจารึกให้เป็นหนึ่งในการเปลี่ยนตัวที่แย่ที่สุดของเราในประวัติศาสตร์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและในประวัติศาสตร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนโอเล่แทนที่โรนัลโดด้วยลินการ์ดซึ่งเป็นคนสุดท้ายแล้วผ่านบอลให้กับยังบอยทำประตูชัยได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังต้องการชัยชนะและโอเล่ก็เอาโรนัลโดออกพร้อมกับส่งลินการ์ดลงไปอ่านประโยคนั้นอีกครั้งสิถ้าเกิดนี่ไม่ได้เป็นหลักฐานที่แสดงให้พวกนายเห็นว่าโอเล่ซื่อบื้อแค่ไหนแล้วแล้วก็ฉันก็ไม่รู้แล้วว่าจะมีหลักฐานอันไหนที่ดีไปมากกว่านี้แล้วและโอเล่ก็ส่งลินการ์ดมาแทนโรนัลโดตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังต้องการประตูเพื่อที่จะชนะแล้วลินการ์ดก็มาผ่านบอลให้กับยังบอยทำประตูชัยเป็นต้นกูละเงิด กูรูชี้ชัดแมนยูควรปลดโอเลกุนนาร์โซชาพ้นกุนซือพร้อมเปิดเผยตัวแทนที่เหมาะสมกูรูลูกหนังเลยครับชี้ชัดว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรปลดโอเลกุนนาร์โซชาพ้นเก้าอี้กุนซือพร้อมเปิดเผยชื่อคนที่เหมาะสมมากุมแทนความเคลื่อนไหวนะครับหลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดท่าบุกมาแพ้ยังบอยทีมดังจากสวิตเซอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อสองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอฟ นัดแรกเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาล่าสุดนะครับเจสันคันดีนะฮะกูรูของท็อปสปอร์ตก็ออกมาวิจารณ์โอเลกุนนาร์โซชาว่าสมควรโดนปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมปีศาจแดงและไปดึงตัวอันโตนิโอคอนเต้ผู้จัดการทีมเชลซีที่เพิ่งพาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์กัลโชเซเรียอิตาลีเมื่อวันที่ผ่านมามาแทนที่คันดีนะกล่าวว่ามันชัดเจนว่าโอเลกุนนาร์โซชาทำได้ไม่ดีพอพวกเขาเหลือผู้เล่นสิบคนก็จริงแต่จากนั้นก็เลือกที่จะเล่นด้วยกองหลังถึงห้าคนมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยกองหลังห้าคนแทบจะไม่ขยับไปไหนพวกเขาโดนโจมตีอย่างหนักตรงกลางสนาม ผมรู้สึกเห็นใจเฟรส บ็อกบา และบูโน่มากๆ พวกเขาไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรจากแนวรับเลย พวกเขาน่าจะเล่นกองหลังสี่คน และกองกลางสี่คนมากกว่า เกมมันเปลี่ยนไปด้วยใบแดง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเกมจะจบลงซะหน่อย และถ้าเป็นผม ผมจะปลดโอเลกุนนาร์โซชาออกตำแหน่งผู้จัดการทีม แล้วผมจะไปดึงเอาอันโตนิโอคอนเต้ที่ว่างงานอยู่มาคุมทีมแทน เห็นกับตา พอล สโควิจารณ์สองแข้งแมนยูหลังบุกพ่ายยังบ่อย พอล สโคนะครับอดีตกองกลางของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นตำนานออกมาวิจารณ์อารอนวานปิสกาและดอนนี่ฟานเดเบกสองผู้เล่นของปีศาจแดงที่ทำผลงานไม่เข้าตาในเกมบุกแพ้ยังบอยหนึ่งประตูต่อสองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอฟ นัดแรกในวันอังคารที่ผ่านมา เกมนี้อารอนวานปิสกาแบ็คขวาของปีศาจแดงพลาดท่าทำโดนใบแดงไล่ออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่สามสิบห้าก่อนที่ปีศาจแดงนำอยู่ หนึ่งศูนย์ หลังไปทำฟาวล์หนักใส่คริสโตเฟอร์มาตินก่อนที่สุดท้ายแล้วยังบอยอาศัยความได้เปรียบเรื่องจำนวนตัวผู้เล่นบทก็ใส่ทีมเยือนอย่างหนักจนสามารถยิงแซงเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง โดยนอกจากจะวิจารณ์อารอนวานปิสกาแล้วพอสโกก็ยังพูดถึงฟานเดเบกที่ยังโชว์ฟอร์มไม่ออกทั้งที่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงสโกกล่าวว่าอารอนวานปิสกาเขาสร้างปัญหากับตัวเองด้วยการเข้าบอลที่ทะเลอะทะล่าสุดๆผมก็ไม่คิดว่าเขาจะตั้งใจนะแต่เขาก็สมควรแล้วที่จะถูกไล่ออกจากสนามส่วนดอนนี่ฟานเดเบกทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วเขาต้องพิสูจน์ว่าเขาดีพอที่จะเล่นให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เรายังไม่เห็นสิ่งนั้นกับเขาเลยจากเกมล่าสุดนะครับ การรีวิวชี้เป้าสามแข้งแมนยูอาจจะต้องโดนโละเพื่อเปิดทางให้ฮาแลนด์การรีวิวนะครับเปิดเผยสามนักเตะของปีศาจแดงที่น่าจะถูกปล่อยออกจากทีมเพื่อเปิดทางการย้ายทีมเข้ามาของเออร์ลิง สปลอสฮาแลนด์ การรีวิวอดีตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษและปีศาจแดงเชื่อว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรคว้าตัวเออร์ลิง สปลอสฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและอาจจะมีนักเตะถึงสามรายที่จะต้องย้ายออกไปเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับฮาแลนด์ทั้งนี้แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเพิ่งคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทีมแต่เชื่อกันว่าโอเลกุนนาร์โซชาก็ยังคงต้องการแนวรุกเข้ามาเสริมทัพในอีกปีหน้าซึ่งเนวิลก็มองว่าโรนัลโดกับฮาแลนด์สามารถลงเล่นร่วมกันได้แต่อาจจะมีนักเตะสามรายที่ต้องย้ายออกไปเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับฮาแลนด์นั่นก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาลเอดิสัน คาวานี่และฮวนมาตาโดยสองรายหลังเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่หนึ่งปี แกรี่เนวิลกล่าวว่าผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีหน้าอาจจะเสียอองโตนี่มาร์ซิยาลรวมไปถึงฮวนมาตาและเอนิสัน คาวานี่ที่จะหมดสัญญาในปีหน้าดังนั้นมันจะมีที่ว่างเพื่อให้เติมเต็มถ้าฮาแลนด์พร้อมย้ายในช่วงซัมเมอร์หน้ายูไนเต็ดก็ควรที่จะรีบไปคว้าตัวเข้ามาและผมไม่คิดว่าการย้ายเข้ามาของคริสเตียโนโรนัลโดจะขัดขวางดีลของฮาแลนด์เพราะคริสเตียโนโรนัลโดเล่นร่วมกับคาริมเบนเซม่าแกโรเบลและบรรดานักเตะชั้นยอดของเรอัลมาดริดมาแล้วโซชาจะไม่ให้ฮาแลนด์นั่งเป็นตัวสำรองหรอกนะครับทำไมต้องให้นั่งเป็นตัวสำรองด้วยล่ะเพราะคุณสามารถใส่กองหน้าสองคนลงไปภายในทีมได้เลย รับลูกทันทีบอลหันราคาโซชาโดนเด้งก่อนจบซีซั่นหลังเปิดหัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกห่วยบอลหันราคาโดนเด้งการประชัยบาปชกโลกต่ออย่างบ่อยทำให้ล่าสุดนะครับแลบโบกบอลรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษปรับราคาที่โอเลกุนนาโซชากุนซือไปแสดงจะโดนเด้งก่อนจบซีซั่นนี้เหลือเพียงแค่สองต่อหนึ่งถามอัตราต่อรองเรื่องที่เขาจะเป็นกุนซือคนแรกในศึกพรีเมียร์ลีกที่โดนเด้งก็ยังอยู่ที่ สี่สิบต่อหนึ่ง เหมือนเดิมแม้ว่าจะออกสตาร์ทในลีกได้น่าพอใจก็ตาม ลัดโบกนะครับบอลรับพนันที่ถูกกฎหมายสัญชาติอังกฤษปรับราคาเกี่ยวกับการที่โอเลกุนนาโซชาจะโดนไล่ออกจากการเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เหลือเพียง สองต่อหนึ่ง แทงหนึ่งใจสองไม่ลงทุนหลังจากที่เขาพาทีมแพ้อย่างบ่อย หนึ่งสอง ในนัดแรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำซีซั่นนี้เมื่อวันพุธที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับ ด้วยความที่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัวทั้งเจดอน ซันโช ราฟาเอล วารานและคริสเตียโน โรนัลโดมาร่วมทัพทำให้หลายคนคาดหวังว่าพวกเขาจะต้องมีลุ้นแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้แต่กลับกลายเป็นว่าทีมของโอเลกุนนาโซชาประเดิมทั่วยุโรปด้วยความพ่ายแพ้แบบสุดช็อกโดยผลงานจากเกมนัดล่าสุดทำให้แลบโบรกเรียบลดราคาที่โซชาจะโดนเด้งก่อนจบซีซั่นปัจจุบันเพราะเดิมทีเขาก็มีแรงกดดันมากพออยู่แล้วจากการที่ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยนำทีมชิวแชมป์มาครอบครองได้เลยนอกจากนี้รัดโบกก็ยังกำหนดราคาที่โซชาจะเป็นกุนซือที่โดนปลดออกจากตำแหน่งเป็นคนแรกของศึกพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้อยู่ที่ สี่สิบต่อหนึ่ง ทางหนึ่งใจสี่สิบอยู่เหมือนเดิมนะครับแม้ว่าจะพาทีมเก็บไปสิบคะแนนจากการลงเล่นสี่นัดแรกก็ตามนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ